ให้เสียงภาษาไทยโดย MRGTV จัดบ้านแป๊บหนึ่ง จัดอย่างนี้โอเค โอเค ใช้ได้ กูโอเค ยิงเหี้ยอะไรกันเนี่ย มันอะไรอะ อะไรดำๆหรือว่า กูวิ่งมาด้วยความเร็วสูง กูคือ The Flash ยา ไม่ได้การแล้ว กูเด้งแป๊บ เดี๋ยวกูส่งข้อความแป๊บนึง ส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย ตายแน่มึงตายแน่ เฮ้ยชิบหายแล้วอย่างนี้ไม่ได้การแล้ว landing แป๊บหนึ่งยังสวย นั่นอะไรอะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเหี้ยอะไรมึง นี่ นั่นอะไรอ่ะคนลงหรือ หรือว่าชิบหายแล้ว กูฟื้นอีกครั้งไอ้ป้อมจัดการเธอ ได้เลย เอื้อ ทำอะไรกูไม่ได้แล้วกูออกกอสะท้อนไว้อย่ามายุ่งอย่ามาขวางอย่ายิงกูจะพังบ้านพวกมึงอย่ามายุ่ง หลบไป กูไปแล้วเว้ย ถ้าคนดูอ่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แน่มึงตายแน่ เฮ้ยชิบหายแล้วอย่างนี้ไม่ได้การแล้ว landing แป๊บหนึ่งยังสวย นั่นอะไรอะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ยิงเหี้ยอะไรกันเนี่ย มันอะไรอะ อะไรดำๆหรือว่า กูวิ่งมาด้วยความเร็วสูง กูคือ The Flash ยา ไม่ได้การแล้ว กูเด้งแป๊บ เดี๋ยวกูส่งข้อความแป๊บนึง ส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย ตาย ทำเหี้ยอะไรมึง นี่ ให้เสียงภาษาไทยโดย MRGTV จัดบ้านแป๊บหนึ่ง จัดอย่างนี้โอเค โอเค ใช้ได้ กู